ใครมาเมืองกาญจนบุรีถ้ามีเวลาน่าเที่ยวให้ทั่ว วัดป่าวัดเสือของหลวงตาบัวมีเสืออยู่หลายตัวล้วนแต่เสือลำบาก เสือเคยอยู่ป่าจำต้องมาอยู่วัดจะให้เป็นเสือจรจัดคงเป็นไปได้ยากเสือไม่ใช่หมาใครจะกล้านึกรักวัดเสือจึงเป็นถิ่นพักรักเสือยังไม่ตั้งใจ เริ่มจากลูกเสืออายุ2 เดือนสายตาเลอะเลือนเห็นแค่ไกลๆเขี้ยวหักหัวแตกและขี้ตกใจชาวบ้านมาถวายให้พระช่วยเยียวยา เพราะกินเองไม่ได้ต้องคอยป้อนคอยช่วยเป็นลูกเสือดวงสวยถูกพม่าจับฉีดยาสตาฟทั้งเป็น
มีทั้งแพทย์เกี่ยวกับ โรคต่างๆตั้งแต่จุดคัดกรอง ในการวัดความดันตรวจเลือดแล้วก็มีคัดกรองเรื่อง โรคอายุทั่วไปมียามาบริการมีบริการทางเรื่องฟันบริการในเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพร่างกายนะวันนี้ก็เป็นโอกาสดีเห็นคุณหมอเมื่อกี้นี้ เกริ่นนิดๆหนึ่งว่าโครงการนี้ปีนี้เป็นปีสำคัญเป็นปีเฉลิมพระเกียรติด้วยที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรามีอายุครบ 85 พรรษานะฮะดังนั้นก็เป็นโครงการที่ดีกับผม ในฐานะผู้บริหารเทศบาลกับคณะที่มาวันนี้ก็มีที่ปรึกษานายกเทศมนตรีประธานสภาเทศบาลมีท่านผู้ใหญ่บ้าน และคณะของเทศบาลที่มาให้การต้อนรับและขอต้อนรับคณะของคุณหมอสาเทพคุณหมอสมชายทนายจนินและคณะแพทย์พยาบาลทุกท่านและขอขอบคุณครับ
แต่เดิมเนี่ยเรามีความคิดว่าเราให้บริการประชาชนมาต่างฝ่ายต่างก็แยกกันให้บริการ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านหมอคนนะฮะโดยเฉพาะหมอคนใน เมืองกาญจนบุรีของเราเนี่ยก็คือโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนาเนี่ยเป็นโรงพยาบาลประจำจังหวัดนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็มีผู้อำนวยการนายแพทย์สมเจตเป็นผู้อำนวยก นะครับโดยมีท่าน นายแพทย์สาเทพฉลองเนตรเป็นรองผู้อำนวยการด้านการแพทย์นะครับและก็หมอความก็คือหมอ ที่เป็นทนายความนั่นเองปัจจุบันก็มีทนายวิสิตชัชวาลานนท์เป็นประธานสภาทนายความจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ โดยมีคณะทนายต่างๆเนี่ยประกอบอาชีพเป็นอิสระส่วนตัวแล้วก็จะมีสัตวแพทย์ก็หลากหลายทั่วไปนะในตัวเมืองโดยที่มูลนิธิวัดป่าหลวงตาบัวเนี่ยก็มีความจำเป็นต้องใช้สัตวแพทย์ด้วยส่วนหนึ่งเนื่องจากว่าเรามีสัตว์ในการที่ต้องดูแลเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสือซึ่งปัจจุบันมีถึง100 ตัวนะครับวัวควายช้างม้าเก้งกวางมีหมดฮะ ดังนั้นจึงจำเป็นต้องใช้สัตวแพทย์นะครับซึ่ง สัตวแพทย์เนี่ยมันก็ไม่น่าจะเรียกหมอที่มันเกี่ยวกับคอควายนะครับหมอคนเนี่ยก็ชื่อจะว่าเรียกว่าหมอคน ส่วนหนึ่งหมอความก็คือทนายความส่วนหนึ่งแล้วหมอสัตวแพทย์ทำไมถึงต้องมีคอควายตามเข้าไปด้วยปกติสมัยเด็กๆเนี่ยเกิดจากการล้อเลียนกัน ผมมีอาจารย์อยู่ท่านหนึ่งเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่รามคำแหงก่อนที่จะมาเป็นผู้ศึกษาเนี่ย ก่อนมาเป็นอาจารย์แกเป็นผู้ศึกษาแต่ก่อนที่เป็นผู้ศึกษาเนี่ยแกเป็นสัตวแพทย์แล้วก็บอกไปไหนมาไหนเนี่ยนะคนจะเรียกหมอควายทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นผมก็เลยบอกว่าเอ้ยถ้า3 หมอ 3 คอก็มีหมอคนหมอความหมอควายดิก็เลยเกิดความคิดที่เริ่มแต่หมอควายเนี่ยเขาประท้วงคือนายสัตวแพทย์สมชัยวิเศษมงคลชัยเนี่ยเขาประท้วงบอกอย่าเรียก สัตวแพทย์เป็นหมอควายหรือเปล่าเรียกให้มันเก๋ๆหน่อยเรียกหมอคาราบาวได้ไหมนั่นก็คือการเป็นที่มาเพราะว่าเรามีความคิดที่เริ่มจากการไปทำบุญที่วัดหลวงตาบัวนะฮะว่าปีก่อนๆเราเคยให้บริการ ทางด้าน ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้านะฮะให้บริการตรวจรักษาคนแต่ยังไม่มีชื่อโครงการผมบอกปีนี้ถ้าทำก็ รวมความคิดสิแล้วก็ตั้งชื่อให้มันเป็นที่ชัดเจนเลยว่าเราจะทำงานบริการประชาชนที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่ทั้งปีทั้งเดือนยังไงนะครับแล้วก็ตั้งชื่ออย่างนั้นเลยว่าโครงการ3 หมอ 3 คอก็คือมีหมอ3ส่วน ในหมอ3ส่วนนั้นมีชื่อที่เกี่ยวข้องกับคอควายก็เลยเป็นชื่อ3 หมอ 3 คอนี่คือที่มาของการโครงการ3 หมอ 3 คอโดยโครงการนี้นะฮะเรามีวัตถุประสงค์ในการให้บริการพี่น้องประชาชนในทั่วทั้งจังหวัดกาญจนบุรีนะครับโดยเราจะเวียนไปให้บริการตั้งแต่สังขละนะครับไทรโยคบ้องตี้อะไรเนี่ยบ้องตี้นี่เป็นที่แรกนะฮะเรื่อยมาจนถึงที่นี่เป็นที่ประมาณครั้งที่ 10 ที่ 11 ก็ว่าได้นะครับซึ่งโครงการนี้เรานอกจากจะมีวัตถุประสงค์ในการที่จะให้บริการพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะเราก็ยังมีวัตถุประสงค์ที่จะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชน นะครับได้มีโอกาสร่วมกันทำบุญทำกุศลซื้อเครื่องมือแพทย์ใช้ประจำที่ตึก100 ปีสมเด็จญาณสังวรนะครับซึ่งตั้งอยู่ที่โรงพยาบาลพหลปีนี้พระบาทสมเด็จของเราพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรามีพระชนมายุ 85 พรรษา นะฮะ85 พรรษา ทรงตรากตรำทรงเหนื่อยยากทรงให้ความดีงามนี้ให้กับประชาชนของเราตลอดมา รู้ไหมครับ ในประเทศไทยนี้ผมกล้าพูดได้ว่า ไม่มีใครที่จะเหยียบย่างไปในผืนแผ่นดินนี้โดยนำความร่มเย็นนำความเจริญความห่วงใยไปให้พี่น้องประชาชนมากเท่ากับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตลอดเวลาของพระองค์ท่านที่ครองราชย์มา 66 ปีนั้นพระองค์ทรงออกไปทั่วทุก ผืนแผ่นดินไทยนะครับความเหนื่อยยากของพระองค์ท่านนั้นไม่เคยคิดว่าท่านจะต้องได้รับอะไรคืนนะฮะท่าน ทำไปด้วยความเหนื่อยยากโดยที่มุ่งหวังเพียงอย่างเดียวหวังให้คนไทยของเราเนี่ยมีความสุขความเจริญสามารถมีกินมีใช้อยู่ดีกินดีโดยไม่เดือดร้อนนั่นคือความหวังของพระองค์นะฮะ ผมเคยมีโอกาสได้เข้าไปทำ กิจกรรมในวังสวนจิตรลดาพบว่าพระองค์ท่านไม่ค่อยได้นอนตอนค่ำๆอย่างเรานะ ทรงตรากตรำงานจนดึกเพราะฉะนั้นพระวรกายพระองค์จึงได้ตรากตรำแล้วก็เกิดอาการเจ็บป่วยอยู่เสมอนะครับก็ฝากพวกเรารำลึกถึงคุณงามความดีตรงนี้ของพระองค์ท่านด้วยนะฮะ ในการเดียวกันนะครับปีนี้พระบรมราชินีนาถของเราเนี่ยท่านก็ทรงมีพระชนมายุถึง 80 พรรษา นะฮะซึ่งท่านก็เหมือนคู่บุญคู่บารมีของพระเจ้าอยู่หัวของเราที่ได้พยายามร่วมทำคุณงามความดีและพระบรมโอรสาธิราชปีนี้ 60 พรรษานี่เป็นวาระที่2ที่ถือเป็นโอกาสอันดีโอกาสที่3ก็คืออย่างที่ผมได้เรียนเมื่อสักครู่ว่า สมเด็จพระสังฆราชของเรานั้นปีนี้ทรงมีพระชนมายุ 99 ปีก้าวสู่ 100 ปีดังนั้น ต้องบอกว่าพระสังฆราชเนี่ยจะอีกกี่ร้อยปีที่จะมี พระองค์ที่มีพระชนมายุยืนยาวถึงขนาดนี้ที่จะมีถึงพระชนมายุถึง 100 ปีเช่นนี้และที่สำคัญจะมีไหมที่จะมีพระสังฆราชเป็นชาวจังหวัดกาญจนบุรีแห่งนี้ดังนั้นนะครับโอกาสอันดี3โอกาสเนี่ยเราจึงได้จัดโครงการขึ้นมา1โครงการคือโครงการ บรรพชาอุปสมบท เพื่อ ถวายเป็นพุทธบูชานะครับถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบรมราชินีและพระบรมโอรสาธิราช และถวายแด่พระสังฆราชของเรานะครับโดยจะมีการจัดอุปสมบทบรรพชานั้นที่กลางเมืองกาญจนบุรีเลย
วัดเสือวัดเสือของท่านจันทร์ของท่านจันทร์อยู่จังหวัดกาญจนบุรีกาญจนบุรี ชะตาลิขิต ให้เป็นเช่นนี้พระอยู่ดีๆต้องคอยมาชุบเลี้ยงเสือ และแล้วเสือ ตั วแล้วตัวเล่า ก็หลั่งไหล เข้าวัดเพราะความเชื่อวัดป่าบ้านตาดกับวัดป่าบ้านเสือเหลือแค่ความเข้าใจจากคนไทยยังเป็นธรรม วัด เสือวัดเสือของท่านจันทร์ของท่านจันทร์อยู่จังหวัดกาญจนบุรีกาญจนบุรี ชะตาลิขิต ให้เป็นเช่นนี้พระอยู่ดีๆต้องคอยมาชุบเลี้ยงเสือ และแล้วเสือตัวแล้วตัวเล่า ก็หลั่งไหล เข้าวัดเพราะความเชื่อวัดป่าบ้านตาดกับวัดป่าบ้านเสือเหลือแค่ความเข้าใจจากคนไทยอย่างเป็นธรรม คุณธรรม คำจุนเจือ คนช่วยเสือ เสือช่วยโลก
เสือเสือเสือใครก็รู้ว่าดุร้าย เสือลายพาดกลอน คมเขี้ยวเล็บเพชฌฆาต วิถีพุทธ หยุดการล่าการฆ่าลง เสืออยู่กับพระสงฆ์ นามหลวงพ่อจันทร์
นะโมตัสสะภะคะวะโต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 
ความรักความเมตตาอานุภาพยิ่งใหญ่ ทำให้เสือดุร้ายกลายเป็นเสือลายใจดี มีผู้คนมากมายหลากหลายความเชื่อ มาดูชีวิตเสือที่เชื่อฟัง หลวงพ่อ ทุกครั้งที่สัตว์ขัดแย้งกับคน ผลออกมาสัตว์แพ้เสมอ คนมักเผลอเรอไป ว่าโลกใบนี้นั้นเป็นของเรา เสือผีเพราะป่าปรก ป่ารกเพราะเสือยัง ดินดีเพราะหญ้าบัง หญ้ายังเพราะดินดี ความรักความเมตตา อานุภาพนั้นยิ่งใหญ่ ทำให้เสือดุร้ายกลายเป็นเสือลายใจดี มีผู้คนมากมายหลากหลายความเชื่อ มาดูชีวิตเสือที่เชื่อฟัง หลวงพ่อ หลวงพ่อจันทร์ว่าเสือ
เสือเจ้าแห่งนักล่า เป็นนักฆ่าตามสัญชาตญาณ ล่าเหยื่อเป็นอาหาร ยังชีพตามธรรมชาติเสือเป็นอยู่อย่างเสือ สง่างามทั้งมีความองอาจ เขี้ยวเล็บจอมพิฆาต ใครยุ่งเหยื่อเมื่อใด ไม่มีใครรอดตายจากกองเล็บเขี้ยวเสือ
เสือมันกินแค่อิ่ม อิ่มพอแล้วไอ้เสือ เสือหยุดลาเมื่ออิ่ม อิ่มไม่ฆ่า หิวค่อยล่า อิ่มไม่ฆ่า หิวค่อยล่าไม่ตะกละตะกามล่าเมื่อยามมันหิว
คนก็คือนักล่า เป็นนักฆ่าฆ่ากันอย่างเลือดเย็น อิ่มแล้วยังไม่เว้น กักตุนเกินรับประทาน คนมันก็คือคน ไม่เพียงพอไม่หยุดความต้องการ ดูเสือเป็นอาจารย์ กินแค่อิ่มแล้วกันกินแค่พอประมาณเท่านั้นก็เกินพอ
เสือมันกินแค่อิ่ม อิ่มพอแล้วไอ้เสือ เสือหยุดลาเมื่ออิ่ม อิ่มไม่ฆ่า หิวค่อยล่า อิ่มไม่ฆ่า หิวค่อยล่าไม่ตะกละตะกามล่าเมื่อยามมันหิว เสือดูน่ากลัวก็จริง แต่คนร้ายกว่าเสือ คนน่ากลัวกว่าเสือ เสือมันกินแค่เนื้อ คนกินทุกอย่างไม่เหลือน่าอายเสือ
คนก็คือนักล่า เป็นนักฆ่าฆ่ากันอย่างเลือดเย็น อิ่มแล้วยังไม่เว้น กักตุนเกินรับประทาน คนมันก็คือคน ไม่เพียงพอไม่หยุดความต้องการ ดูเสือเป็นอาจารย์ กินแค่อิ่มแล้วกันกินแค่พอประมาณเท่านั้นก็เกินพอ
เมืองไทยก่อนนี้เคยมั่งคั่งเป็นสังคมอุดมคุณธรรมเกษตรกรรม ก็พอกิน มีน้ำใจแบ่งปันท้องถิ่น จิตวิญญาณเพื่อแผ่นดิน อย่างยุติธรรม ฟ้าสูงเมฆสวยรวยพื้นป่าเหล่าสัมสัตว์สืบทอดชะตากรรม วิถีธรรมมาชาติหนุนช่วยให้ทั้งเมืองทั้งป่าอาลุ่มมารวยอยู่กันได้ ใต้ฟ้าสวยทั้งคนสัตว์และป่า เพื่อทุนนิยม อภิวัตพัฒนา ก็เกิดสังคมเข็นฆ่า สังคมคนกินคนสังคมเสือนับประสา พ่ายปัญญากิเลสล้นกองเล็บเสือต้องหมดมน ระบบทุนไม่เท่าทัน โอ้ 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 ตะปบทุนไม่เท่าทัน เพื่อทุนนิยม อภิวัตพัฒนา พอเกิดสังคมเข็นฆ่า สังคมคนกินคนสังคมเสือนับประสา พ่ายปัญญากิเลสล้นกองเล็บเสือต้องหมดมน ตะปบทุนไม่เท่าทัน พลิกฟื้นเส้นทางที่สร้างสรรค์ ตามรอยพ่อคือความพอเพียงไม่โอนเอียงเป็นทุนสามานอยู่รวมโลกรวมแรงสร้างสรรค์ ให้โลกนี้ เป็นสวรรค์ เพื่ออยู่รวมกันชั่วนิรันดร พลิกฟื้นเส้นทางที่สร้างสรรค์ ตามรอยพ่อคือความพอเพียงไม่โอนเอียงเป็นทุนสามานอยู่รวมโลกรวมแรงสร้างสรรค์ ให้โลกนี้เป็นสวรรค์เพื่ออยู่รวมกัน ชั่วนิจนิรันดร
สวัสดีครับวันนี้วันที่ 22 พฤศจิกายน 2555 ครับวันนี้3 หมอ 3 คเรา ออกให้บริการพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวเทศบาลตำบลปากแพรกครับเราอยู่ใกล้ที่จุดชมวิวของเทศบาลตำบลปากแพรกพอดีซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีเขาสูงสามารถมองตัวเมืองได้ทั่วทุกทิศทุกทางนะครับ บริเวณนี้ เป็นบริเวณที่สวยงามทีเดียวก็เชิญชวนนะครับถ้ามีโอกาสก็มาเยี่ยมชมมาเที่ยวชมณจุดชมวิวแห่งนี้นะครับ ในวันนี้เป็นการออกโครงการ3 หมอ 3 คเป็นงวดสุดท้ายในปี 2555 ครับ เป็นครั้งที่เท่าไหร่ผมจำไม่ได้เพราะว่าออกบ่อยมากแต่เรายินดีที่จะออกอย่างนี้ถ้าหากเป็นไปได้ออกทุกวันก็ยินดีครับถ้าหากว่าสิ่งที่เราทำนี้จะเป็นประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับซึ่งโครงการนี้ก็คงฝากเป็นที่จารึกเอาไว้นะฮะและเรา อาจจะมีการฟื้นโครงการขึ้นมาเพื่อดำเนินการต่อไปในปีถัดๆไปนะครับ ดังนั้นวันนี้ยังไม่ถือว่าเป็นการอำลาโครงการ แต่เป็นการกล่าวลาของการสิ้นสุดโครงการสุดท้ายที่กำหนดไว้ในปีพ.ศ. 2555 ครับ สวัสดีครับ